TAWAN-REVIEW สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็เป็นช่วงของเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ จะมาพูดถึงวิธีการม้วนโฟมให้มันเป็นกลมๆ ยกตัวอย่างเช่น เวลาเรามี duct fan นะครับ เราต้องการทำท่อเนี่ย วิธีม้วนโฟมทำยังไง หรือว่าเราเห็นเครื่องบินนี้ไหมฮะ ที่ตูดมันทำเป็นไอพ่นเนี่ย มันก็ใช้เป็นโฟมม้วนมาอย่างนี้เหมือนกัน มาดูเป็นหลักการนะครับ เอาละครับ เริ่มต้นเนี่ยเราก็จะต้องเตรียมโฟมมาก่อนนะครับ โฟมอัดเนี่ยก็จะมีทั้งเป็นโฟมแบบ 3 มิล ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นโฟมอัด 3 มิลนะครับ อีกประเภทหนึ่งคือโฟมอัด 5 มิล มันก็จะหนากว่า คือความหนาตรงนี้ 5 มิลนะครับ เราจะต้องดูโฟมว่ามันจะมีอยู่ 2 ด้าน ด้านหนึ่งมันจะเป็นสะท้อนแสงวิบวับเนี่ยครับ เวลาเรามองอย่างเงี้ยเราจะเห็นเลยมันเป็น วิบวับวิบวับสวยๆ อีกด้านหนึ่งเป็นสีด้านๆนะครับ โฟม 3 มิลก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ ด้านหนึ่งก็จะเป็นวิบวับ อีกด้านหนึ่งเป็นด้านๆ เราก็เตรียมอุปกรณ์ที่จะใช้ ม้วนโฟมมา เป็นขวดอะไรก็ได้นะครับ อันนี้เป็นขวด หลายๆขนาดเลย หรือจะเป็นขวดน้ำก็ได้ ก็แล้วแต่เรานะครับ ที่เราจะหามาได้ เอาล่ะ ขั้นตอนนะครับ เราก็ อาจจะต้องคิดก่อนว่าเราอยากจะได้ท่อเรายาวเท่าไหร่นะครับ เช่นอันนี้ เราต้องการตัวโฟมมาให้ยาวประมาณเท่านี้ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างด้วยโฟม 5 มิลก่อนนะครับ เราก็ตัดมา ให้ได้ความยาวตามท่อที่ต้องการ ของจริงอาจจะยาวกว่านี้ก็ได้ เล็กกว่านี้ก็ได้นะครับ อาจจะเอาแค่นี้พอ ไม่ต้องเยอะมาก นะครับ <coughs> เราก็ดูด้านที่มันเป็นวิบวับนะครับ มันจะต้องอยู่ด้านใน ด้านที่เป็น ไม่สะท้อนแสงเนี่ยจะอยู่ด้านนอกนะครับ เราก็เริ่มต้นจากเอากระป๋องหรือขวดที่ขนาดใหญ่สุดของเรามาก่อน ก็วางทาบ นะครับ แล้วก็ค่อยๆม้วน ค่อยๆม้วนดันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็กลับข้าง แล้วเราก็กลับข้างดัน เนี่ยค่อยๆม้วน ม้วนนำไป เหมือนทำไอ้ขนมแยมโลฮะ พอได้ไซส์ใหญ่เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เราก็เอาไซส์ที่เล็กลง มาม้วนต่อ พอเราวางเราเห็นฮะ มันเริ่มให้ความโค้งมาแล้ว แล้วเราก็เอา ชิ้นที่เล็กลงอีก มาค่อยๆม้วนไปเรื่อยๆ อันนี้ก็กระปุกออมสินนี่ฮะ หามาใช้ได้เลย แล้วก็เอาที่เล็กลงอีก มันก็อยู่ที่ว่าเราต้องการท่อเราเล็กแค่ไหนนะครับ นี่ก็ม้วนได้แล้วนะครับ ทีนี้สมมุติว่าถ้าเราไม่ได้เอาด้าน วิบวับ เข้าด้านในนะครับ เราเอาออกด้านนอกนี่อีกชิ้นหนึ่ง อันนี้เป็นด้านที่เป็นสีด้านๆ อันนี้ที่เป็นด้านที่เป็น วิบวับนะครับ สมมติจะเอาวิบวับออกด้านนอก ลองม้วนดู เราก็ป๋องใหญ่วาง มันหักเลย นะครับ ลองอีกทีนะฮะ สมมติจะค่อยๆให้มันเบามือลง ยังไงมันก็หัก เพราะฉะนั้นเนี่ย ด้านเนี้ยที่เป็นด้านที่เป็นสีด้านเนี่ย มันมีความตึงมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะสามารถรับแรงดึงได้ ในขณะที่ถ้าเอาด้านวิบวับออกด้านนอกเนี่ยหมุนปุ๊บ หัก อันนี้เป็นโฟม 5 มิล ทีนี้มาลองดูโฟม 3 มิลกันนะครับ เราก็ตัดมา2ชิ้น เราก็ตัดมา2ชิ้น ด้านนี้จะเป็นโฟม 3 มิลนะครับ โอเค ด้านนี้ก็เป็นด้านที่สะท้อนแสงวิบวับนะครับ ทั้งคู่ เรามาลองม้วนกันก่อน แล้วก็กระป๋องใหญ่ม้วนนำ เนี่ย 3 มิลเนี่ยให้ตัวง่ายม้วนได้ละนะครับ เอาเลยม้วน ค่อยๆม้วนไป ก็ไม่ต้องรีบ แต่ก็ไม่ต้องช้านะฮะ มันก็ไปได้ของมันอยู่แล้วตอนนี้ ก็แล้วแต่ว่าเราจะทำท่อไซส์ ประมาณเท่าไหร่นะครับ เนี่ยม้วนได้ละนะครับ แล้วเราก็เอา เทปใยสับปะรดติดที่ขอบบริเวณนี้นะครับ เนี่ยอย่างตัวนี้ที่ทำท่อดักเนี่ยสำหรับดักอันนี้เห็นไหมฮะ ก็วัดว่าเส้นผ่าศูนย์กลาง ไอ้เส้นรอบวงตัวนี้เท่าไหร่ แล้วก็ทำท่อเนี่ยสวมย้อนเข้าไปด้านหลัง ก็สวมเข้าไป แค่นี้เองนะครับ นี้ถ้าลองกลับข้างเอาด้านที่วิบวับออกข้างนอกนะครับ ลองม้วนดู 3 มิลมันจะมีการให้ตัวได้ดีกว่า 5 มิลนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวนี้ม้วนง่ายกว่า เสร็จแล้วเอาด้านอันเล็กนะครับ อันนี้กัน แล้วก็เอาอันเล็ก ได้ยินเสียงหักป๊อกไว้ใช่ไหมฮะ หักไปละ ตรงนี้หักไปละนะครับ ตัวถ้าเอาโฟม3มิลมานะครับแล้วทำท่อเนี่ย จะดีกว่า5มิลเพราะว่าไม่ว่าจะเราด้านไหนเนี่ยมันยังมีการให้ตัวทั้งคู่ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับถ้าอยากจะทดลองทำท่อดักแฟนหรือท่อไอพ่นของเครื่องบินเนี่ยเราก็เอาโฟมมานะครับแนะนำให้ใช้โฟม3มิลจะดีกว่านะครับแล้วก็เอาด้านวิบวับเข้าด้านในที่มันสะท้อนแสง ด้านที่มันไม่สะท้อนแสงออกด้านนอกทดลองทำกันดูนะครับสนุกดีตะวันรีวิวสวัสดีครับ